เราดูแต่เวลาทำงานวันนี้เรามาดูเวลา รับประทานอาหารกันหน่อยนะครับ สำหรับ กองทัพของทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง ข้าวหม้อเดียวไม่อิ่มนะครับต้องสองหม้อครับใหญ่ๆเลย หนึ่งถุงปุ๋ยได้2 วัน นี่ครับหน้าตาแต่ละคนครับ ฮะ เขาบอกนางศาสตร์ได้หรอ เอาบ่ เดี๋ยว อ้าว อาเบียร์ โอ้โห ปูสาดปูสาดไปทางนั้น
ตรงไหนมีเนื้อ
แซ่บบ่ครับแซ่บบ่
แซ่บอยู่
นี่ครับผู้อาวุโสสุดในทีมครับ เครียดได้เนี่ยผู้อาวุโสสุดในทีมนี่ป้าเจาะ
ต้มหน้าทอง
นี่ก็ใหญ่สุดในทีม นะครับกินเยอะ
บ่กินอะไรล่ะ
การไม่ค่อยทำแล้วครับกินอย่างเดียวครับ แม่นบ่ เมนูมีอย่างเนี้ย มีเมนูอย่างเนี้ย หมกปลาเป็นแต่แซ่บแต่ว่าเนาะ
เขาอิ่มเลย
มีไผเอาข้าวเจ้าอีกบ่ทางนี้ บ่มีดอกเขากินข้าวเหนียวแล้ว
บ่กินดีเขา เพิ่นไทย
เออกินก่อนเลย
ตักตำตัวมาให้แค่นั้น
เรากินเหลือผลละเขาจังสิกิน
บ่
กินแล้วก็นอนนะครับ กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน
ที่จังไรเหลือ
แซ่บบ่ไอ้หนู ไอ้หนูแซ่บบ่ ฮะ
เขาบ่เห็นอะไรกินเลยเนาะ
มีไผกล้าว่าบ่แซ่บบ่ลองเว้าเบิ่ง แซ่บบ่วัด เออแซ่บอยู่ครับ บ่มีคนใจนี่หว่า บ่มีคนใจนี่หว่า นี่ครับบรรยากาศที่ศาลา ศาลาบ้านขวาวนะครับ อยู่ติดกับหน้างาน
เพิ่นว่า
แม่ครัวของเราครับ
คิดไปว่าหั่นเนาะ
นี่คือสิ่งที่ทำให้กินข้าวอร่อย
อันนี้ถ้วยมันคือบ่พอ
กินจานน้ำหรอวะ
กินถ้วยน้ำไหนนี่
ถ้วยน้อยมาก
ถ้วยไปไหน
มันบ่ได้ไปจ่อหูเพิ่มเอา
ห่อกันเขากินบ่หมดเลยแมวห่อมาห่อไปบ้านเรามีคนกิน
นี่ครับเถ้าแก่ใหญ่ครับ อยู่ฝั่งนี้
ใช่อยู่ครับเขากินของเบิดก่อนบ่ได้กินของ
บ่เหมือนดอกที่กินบ่อยาก
เถ้าแก่ใหญ่แล้วก็ลูกชายคนโตและคนเล็ก คนกลางไม่ได้มาครับ มีข้าราชการไปศึกษาดูงาน แต่ป้าเบียร์ เห็นตัวเล็กๆนี่สามจานนะครับ นี่
จะบอกความจริงเลยนะ
โอ้ขาดผู้หนึ่งเนี่ยป๋าย่าดิป๋าย่าไปใส่ปะ
แกอิ่มแล้วครับ
แกคิดแล้วป่ะอ๋อแล้วว่าต่อให้ตีเบียร์ได้เรียกแกไหม
เรียกอยู่ครับ
แกว่ายังไง
บอกอิ่มแล้ว
อ๋อแกกินแล้ว
ไปจนละวันนี้
ต้มปลาข้าวใส่ปลาโดบ่มีปลาจนดอกละกิโล
เป็นยังไงพี่กับบุญหมอ
มีแต่ปลารวยเออบ่แซ่บ
กินได้เรายังมาเลือกกินอีกเฮ้ยเออต้องหาจะได้เรียกนมมา
แต่บอดี้
น้ำข้างบนสาน้ำเจ๊
ใครบ่ค่อยกินข้าวก็เร่งไว้เด้อ
หมอไปไว้นั่งบนยกหมอแล้วก็สาน้ำ
ใครไม่ค่อยกินข้าวก็จะเรียกใช้บริการดี้รถแห่นะครับ
เออสาน้ำเจ๊มันเลยเนี่ย
แต่ว่าแทนมาคือจะบ่ได้กินผมง่ายดอก เริ่มอิ่มแล้วเขาทิ้งให้อยู่คนเดียวแล้วครับ
โอ้ยจะพูดอะไรค่ะ
เบียร์เมื่อไหร่จะอิ่มเบียร์ฮะ
ผมรับจบครับ
อะไรนะ
ผมรับจบ
รับจบคนเดียวเลยวะ
เอาไปเหยียบเด้
ใช่
ไปซื้อน้
ของเขาอ่ะโอ้
ของเขาเขาคือบอกคือแท้เขาคือบอกว่าเจ้าแท้เขาว่าของเขา
ไปไงไปไงไปไง กินเขาหลายๆด้วยสั่งพอ
ใบเตนบอกเดี๋ยวจัดให้
ใบติดเนื้อ
เอา เอา อิ่มแล้วก็เลือกที่ชอบตามอัธยาศัย
ไปตามที่ชอบที่ชอบ
ไป ต่อไปเราก็จะไปซื้อน้ำนะครับ
ไปเลี้ยงให้เบิดทุกคนเลยกูเลี้ยงเอง
มามา
ไปผู้ใดสิไปกับไป
เลี้ยงน้ำ
ให้งบไปซื้อมื้อนี้เงินเดือนออกเลี้ยงคนละแก้ว
ย่า เจ้าใจบ่เจ้าใจบ่
ไปก่อนเลย
เออหัวใจเอาหัวใจหนึ่งเลย
โอ้น่ะโพนุ่มคนนุ่มน่ะ
ไอ้ต้น ไปซื้อน้ำบ่เมียให้เงินแล้ว เจ้าใจบ่เจ้าใจบ่ อ้าว
ไปบอก
จะถามตอนนี้ผมมีคนไปดอกขันจะลบปิดกล่องเลย
ฮะ เอ้าถ้าบริสุทธิ์มันลงว่าหานกล่องที่แล้วเจ้าใจบ่ ฮะ บ่ญาติเป็นบ่ เนี่ยเจ้าเห็นบ่ตัวยาจังที่ดีนั่นเห็นบ่ เฮ็ดให้น้องให้นุ่งเบิ่งไงติ
ก็อย่างนั้นเอาก็ไปสื่อเขาไหม
หัวเขาก็อยู่แหม
หัวเขาก็นั่งอยู่นี่
เฮาไปซื้อน้ำเฮาบ่ได้อุ้มแม่ค้ามา ป้าจอจะไปบ่
บ่
เนี่ยไปคนเดียวยังไปตัว
บ่เคยไป
บ่ลองเบิ่งบ่
บ่
จะให้เขาตัวได้แหมเด็กน้อยมาตัวเจ้าบ่ได้เด้เจ้าต้องไปเห็นกับตาเด้
ไปพาไปสิถากินอยู่ไหมโอ้ย กาแฟเด้อกาแฟ
ไปบ่แทน
ไป
ย่านเมียบ่
บ่
เออ เฮาไปซื้อน้ำแม่นบ่
แม่นไปซื้อน้ำ
เฮาได้อุ้มแม่ค้ามานำบ่
บ่
น่ะเห็นบ่
บ่ได้ต่อยพร้อม
น่ะ เวลาเฮาไปซื้อน้ำเฮาเฮ็ดใจเฮานั่งอยู่จั่งใด
นั่งอยู่สิ
เอาสูบไปเลย
คือพระประธานอยู่วัดเด้เนาะ
แม่น
เออ
เอาสูบก่อนก่อน
แม่นบ่ไอ้ตาม
แม่นบ่
ข่อยพาเจ้าไปซื้อน้ำมื้อเดียวเจ้าหายไปสี่ห้ามื้อเจ้าไปไสมา
เรื่องสอบสวนบ่
ถูกสอบสวนบ่เจ้าถูกสอบสวนบ่
ไปซื้อน้ำ
รถไฟจู้ได้แล้ว
ไป ไปเอารถจะไป ขี่ข้างหลังเลยดำไปฮอดดำลงหน้าร้านเลย มา
บ่มีหม้องนั่งบ่
เขาบ่นั่งดอกเขาสิยืนเอา
เอาอีเขียวอีเขียวเอากลับบ้านมา
บ่ขี่รถนกดอกละไป มา
บ่
เป็นหยังคือบ่ เจ้าอยากกินบ่นี่ เขาให้เงินมาแล้ว
กิน จังได๋ก็ได้กินอยู่แล้วล่ะ
กะมา กะจั่งว่า เฮ้ย เจ้าย่านเมียอีก เอ้า
บ่อยากดอก บ่อยากดอกน้ำน่ะ ไป ไป บ่อยากดอก บ่อยากไปเลยดอกน้ำ ไป ไป ไป
เออ
ไปทางไหน ไปทางไหน ไปทางพุ้นหรือไปทางพี้
ให้ไปทางไหนเฒ่า ให้ไปด้านไหนนะเฒ่า ให้ไปฟากมูล ให้ไปท้ายมูล บ่ <laughs> โอ้ ไกลโพดบัดสาด ฮะ อ๋อ มีเค้กกินนำบ่
ไป
ไปไสก็ได้ แต่ว่าเอารถไอ้หนูไปก็ยังวะ มา
เวลาอีก 2 นาทีเขาไปเอาเงินมาคืน
นั่น เจ้าสิไปหรือบ่ไป ลุก มาก็ยังวะ
แค่พี่สามรอบไปแล้วเลย
ไปแล้ว ไปก่อนหมู่แล้ว
ไปแห่หลายเลย
โอเคครับผม